แล้วก็ไม่ใส่
ครูถ่ายพวกเราอยู่ไหนไม่รู้ไง
อันนี้คือใส่เกลเลยนะคะแล้วใส่แป้ง
นั่นไงครูถ่ายจริงด้วยครูถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
ครูถ่ายพวกเราวิดีโอ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้โหอร่อยอร่อย
อร่อย
กินให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาให้อีกนะคะ
แก้ม แกมาดูดิแก้มข้างหลังอะ
ที่บ้านครูปอเยอะเลยค่ะ ผลไม้วันพระน่ะ
โอ้
แม่ครูปอซื้อทุกวัน ทุกวันพระ เยอะแยะเลยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาให้กินอีก
เอามะเขือเทศเอาไว้นั่นนะคะแอปเปิ้ล
ทำอย่าง
ได้ค่ะแอปเปิลเหรอคะ โอ้โห หยิบมาลูกเดียวเองอ่ะ ไม่รู้นักเรียนชอบ
ชอบแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
โอ้ได้ค่ะ ได้ค่ะ10 บาทค่ะ ที่ตลาดค่ะ10 บาทเองค่ะ แอปเปิลอ่ะ <laughs> ตอนเย็นไปซื้อเลยนะคะ
นี่บอก
ได้ปะ <laughs>
ครูครับไม่ได้ครูไอ้เหี้ย
เฮ้ย ด่ากันได้ยังไง แล้วไม่เสร็จเลย งานเอามาส่งยางมดเดียด
ครูคะ